ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าลูกหลานบริวารครอบครัววงศ์ตระกูลนะญาติสนิทมิตรสหายนะที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมานะลูกศิษย์สาวกทั้งหลายด้วยนะที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาในทุกยุคทุกสมัยในทุกแคว้นดินแดนที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะแล้วก็เหล่าจิตญาณทั้งหลายที่มาร่วมเข้าพรรษาณวัดร่มโพแห่งนี้ นะ น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม แด่การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยปฏิเสธปฏิฆะ เพิกเฉยเมินเฉย ไม่นำพา ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมที่เคยนำเอาอธิวาสนาบารมี ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย จากองค์มหาบารมี ไปใช้ในทางที่ผิด ไปใช้ในการเบียดเบียน ก่อกรรมทำเข็ญ ปิดกั้นปิดบัง กีดกันขัดขวาง ต่อพระสัจธรรม ก่อให้เกิดทุกข์โทษ ความวกวน ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เคยใช้บารมี ในการคัดง้าง ในการต่อสู้เอาแพ้เอาชนะ ชิงดีชิงเด่น กับพระสัจธรรม กับองค์มหาบารมี กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิเดช ตบะฌานญาณ ในการกลั่นแกล้งรังแก ก่อความเดือดร้อนรำคาญ ตัดรอนบั่นทอน การเป็นอานุภาพร่วมกัน ในการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ของหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย กรรมที่ก่อให้เกิดความลังเลสงสัย เคลือบแคลงต่อการโปรดสัตว์ กรรมที่เคยนำเอาบารมี ในการโปรดสัตว์ ไปใช้เพื่อสนองอนุสัยส่วนตน เพื่อการเป็นการอยู่ เพื่อสนองกิเลสตัณหาส่วนตนและพวกพ้อง หรือเพื่อสร้างมิจฉาศรัทธา มิจฉาทิฏฐิ ต่อหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย เป็นไปด้วยความคับแคบ ไม่กว้างขวางไร้ขอบเขต ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ได้กล่าวมาแล้ว หรือมิได้กล่าวถึงก็ดี ที่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำด้วยตนเองก็ดี หรือเป็นเหตุเป็นปัจจัย นำพาผู้อื่น ให้กระทำก็ดี ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ขอทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอาทั้งหลาย ต่อทิฏฐิมานะในธรรม ต่อปัญญา ต่อความลังเลสงสัย ต่อคติอคติ อุดมการณ์ ความคิดความเชื่อ ความเห็นความหมาย อันทำให้เกิดการเพิกเฉยเมินเฉย หรือปฏิฆะขัดแย้ง ต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ในการเป็นการอยู่ ในลาภยศสักการะ คำสรรเสริญเยินยอ ความหลงระเริง ความอหังการ ในความเป็นครูบาอาจารย์ ในปฏิปทาแห่งตนทั้งหลาย และสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ขอส่งคืน สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวร คู่กรณีกรรมทั้งหลาย ทั้งที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา กับข้าพเจ้าทั้งหลาย หรือไม่ก็ดี พึงได้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ในความไม่ติดขัดข้องคา ในการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อสังสารวัฏ และพระศาสนา พึงมีส่วน ในอธิวาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมี และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โสโส